PDPC หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ร่วมกับธนาคารกรุงไทย จัดทำโครงการ PDPA Challenge 2024 by Krungthai x PDPC Season 2 การแข่งขันตอบปัญหากฎหมายด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลระดับอุดมศึกษา ชิงทุนการศึกษากว่า 100,000 บาท ภายใต้แนวคิด ป้องกันระวังเข้าใจ ตะโกนให้โลกรู้ข้อมูลส่วนตัวสำคัญแค่ไหน เปิดโอกาสนิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศที่มีความรู้ความสามารถด้านกฎหมาย ได้มาพัฒนาศักยภาพ และยกระดับทักษะการเรียนรู้ ด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ให้เกิดความเชี่ยวชาญในการนำไปประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างนักกฎหมายในอนาคตที่มีความรู้ความเข้าใจ บริบทของกฎหมายดิจิทัล ให้ตระหนักถึงความสำคัญของกฎหมายด้านเศรษฐกิจดิจิทัลมากยิ่งขึ้นค่ะ ท่านใดที่สนใจศึกษารายละเอียดโครงการ หรือติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage PDPC Thailand ค่ะ
โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการแข่งขันในเรื่องความรู้ด้านกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเราได้เลือกเอาระดับอุดมศึกษาคณะนิติศาสตร์ด้วยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย จะเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับนักศึกษาแล้วอาจ จะมีการขยายผลต่อในอนาคตด้วยนะครับ เป็นโครงการที่มีประโยชน์มาก ต้องขอบคุณธนาคารกรุงไทยที่เห็นความสำคัญของ โครงการนี้แล้วก็ ทำให้ PDPC เนี่ยเราสามารถทำงานในวงกว้างได้มากขึ้นครับใช่ครับคือขณะนี้นี่ทาง DE เองเนี่ย ได้มี การปรับโครงสร้างของกระทรวงนะครับโดยเราได้มี บุคลากรระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบลเกิดขึ้นเนี่ยเพราะนั้นเนี่ย การแข่งขันครั้งนี้ก็จะได้คนกลุ่มหนึ่ง ที่มีองค์ความรู้ด้านกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็เอาคนกลุ่มนี้เนี่ยเข้าไปช่วยให้ความรู้ต่อ สำหรับพี่น้องประชาชน ภายในพื้นที่ต่างๆนะครับผมก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นการต่อยอดโครงการนี้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นโครงการที่ มีประโยชน์แล้วก็อาจจะต้องคุยกับทางกรุงไทยว่าน่าจะทำเพิ่มเติมนะครับที่ยังไม่มีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยหลายหน่วยงานนี่มีข้อมูลที่ มีความอ่อนไหวข้อมูลสำคัญแล้วก็ยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูลมาก แต่หลังจากที่มีกฎหมายฉบับนี้แล้วแล้วก็ทาง PDPC เองเนี่ย ได้ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ให้การอบรมหลายหน่วยงานมากทั้งภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรต่างๆวันนี้เนี่ยจากการตรวจสอบของเราพบว่า วันนี้เนี่ย ข้อมูลที่มีโอกาสหลุดรั่วไหลต่างๆลดน้อยลงมาก คนตระหนักรู้แล้วก็เราตรวจสอบ100 แห่งเนี่ย จะมีโอกาสที่เราต้องแนะนำต้องให้แก้ไขเนี่ยไม่ถึง10 แห่งแล้วซึ่งแต่เดิมมีมากกว่านี้ นะครับแสดงว่าข้อมูลที่เราทำไปเนี่ย ประชาชนเริ่มตระหนักรู้และองค์กรต่างๆเริ่มให้ความสำคัญ นะครับ
10แห่งนี้เป็นหน่วยงานรัฐเหรอคะหรือว่าเป็น
ก็มีทั้งองค์กรท้องถิ่นและหน่วยงานรัฐนะครับ องค์กรท้องถิ่นนี่เราให้ความรู้ไป 8,000 แห่ง ทั่วประเทศเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วสมาคมต่างๆสมาคมประกันภัย สมาคม ธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยเราก็เชิญมาหมด นะครับแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ให้ไปขยายผลในองค์กรนะครับ คือขณะนี้เราได้ร่วมงานกับทางปปง.นะครับ ได้มีมาตรการใหม่เกิดขึ้นในการป้องกันเรื่อง บัญชีม้าซิมม้า ในส่วนของบัญชีม้าเองเนี่ย เรามีนโยบายจะปิด บัญชีม้าเนี่ย เยอะมากนะครับขณะนี้มีบัญชีม้าอยู่ในระบบเนี่ย เราคำนวณตัวเลขคร่าวๆว่ามีประมาณร่วม1 ล้านบัญชี
ค่ะ
เราต้องตั้งเป้าไว้ว่าเดือนนี้เราจะเริ่มจากประมาณ 100,000 บัญชี
ค่ะ
โดยจะดีเดย์สัปดาห์หน้า
อืม
นั่นหมายถึงว่าต่อไปนี้เนี่ย หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้เปิดบัญชีกับหมายเลขโทรศัพท์ตัวตนคนที่ไปเปิดจริง
อืม
ต้องเป็นหมายเลขเดียวกัน นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องทำอย่างนี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมานี่เราตรวจสอบพบว่า มิจฉาชีพนี่ใช้หมายเลขโทรศัพท์อื่น ไปเปิดในบัญชีของบุคคลอื่น ไม่ตรงกัน ถ้าเราทำตรงนี้ให้ตรงกันนี่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้มากและเรายังเชื่อว่า มีเงินค้างอยู่ในระบบ บัญชีประเภทเหล่านี้เป็นจำนวนมากอยู่
อืม
เราก็จะได้เงินคืนส่วนหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะครับ
ระยะแรก1 ล้านบัญชีเหรอคะที่เราจะ
ประมาณร่วม1 ล้านบัญชี
ใช้เวลานานแค่ไหนคะที่1 ล้านคิดว่า
เราตั้งเป้าไว้ปีละเดือนละแสนบัญชีก็ร่วมตีว่าปีหนึ่ง ไม่น้อยนะครับ
ค่ะ
อย่างบัญชีออนไลน์ที่เปิดเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย บัญชีออนไลน์ที่เปิดแบบเปิดกับแบงก์ต่างๆเนี่ยมีประมาณ หลายบัญชี106 ล้าน มาก นะครับเยอะมากเพราะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ ต่อไปนี้การไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยต้องมีความยากมากขึ้นต้องมีเงื่อนไขมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดออนไลน์เนี่ยไม่ใช่เปิดง่ายๆแล้วต้องมีเหตุจำเป็นจริงๆถึงให้เปิด นะครับวันนี้เนี่ยเราพบว่ามิจฉาชีพคนหนึ่งมีบัญชีอย่างนี้ไม่น้อยกว่า10บัญชี นะครับซึ่งเราจะดำเนินการจะดีเดย์ วันที่27พฤษภาคมนี้นะครับร่วมกับสำนักงานปปง. ครับ